กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม KING ROCKER นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องโปรกับ จี เอ็ม นะผ่านทางเอ่อ Garena Support นะฮะ ที่เขามีให้ทางหน้าเว็บของ Garena นะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยที่ผมมาคุยเนี่ย ก็เพราะว่าตัวผมเองเล่น PB และแบบเข้าประมาณ สิบ ห้องเจอโปรประมาณ สามสี่ ห้อง อันนี้ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าแบบเกมอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่ดี หรือว่าผู้ดูแลอาจจะน้อย ไล่แบนไม่ทันโปรแกรมอัตโนมัติ ที่ตรวจจับโปรอาจจะแบบยังไงอะใช้ได้ไม่ทั่วถึง เพราะว่าโปรใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามานะฮะ มันก็ต้านทานได้หมด อ่า อันนี้ผมมีคลิปตัวอย่างนะ ที่ผมเจอโปรมาก็มีคลิปเดียวนะฮะ นี่นะฮะ เริ่มต้นมานะ ก็อยู่ด่านสไนเลย ก็คลิปอาจจะไม่ชัดนะฮะ อืม พอดีโปรแกรมอัดพังนะ นี่มันสไนลั่นร้อยนะ ยิงโคตรรัวนะ รัวทั้งสองฝ่ายเลย โอ้โห ผมไม่ได้ยิงอะไรเลยนะ ก็ตายไปเองนะ โหดขนาดไหน ถามใจเธอดู เอานะฮะ คนชื่ออะไรไม่รู้นะ ก็กะว่าอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวค่อยแจ้งแบนนะฮะ โปรแกรมอัดใน PB นี้ก็ชัดซะเหลือเกิน ประชดนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าที่สนทนากับ จี เอ็ม กันแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกข้อมูลสักแป๊บหนึ่ง อ่า ก็เข้ามาหน้าแล้วนะฮะ กรอกข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือคิวที่สอง ก็รอ จี เอ็ม ก่อนนะฮะ เขาก็มีงานเยอะเหมือนกัน จี เอ็ม มาละ จี เอ็ม ฟ้าใสนะฮะ แอดมิน แอดมินดิ เออ ยินดีต้อนรับสู่ Garena ออนไลน์ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ แอดมินฟ้าใสยินดีให้บริการ ไม่ทราบว่าต้องการสอบถามข้อมูลด้านใด ผมก็พิมพ์ไปนะฮะว่าขอสอบถามว่าการกำจัดโปรใน PB นี่จะมีการอัปเดตเมื่อไหร่หรอครับ ช่วงนี้โปรเยอะมาก ใช่ก็ก็หมายถึงประมาณว่าจะอัปเดตแบบเพื่อไม่ให้โปรที่มันใหม่ๆ หรือว่าแก้ patch ใหม่แล้วเข้ามาได้นะฮะ มันลำบากต่อผู้เล่นมากนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบยังไงเวลาเข้าแล้วเจอโปรหัวร้อนก็ออกจากห้องเสียสถิติของที่เติมไปอะไรแบบเนี้ย ก็เหมือนเอาเงินไปทำอะไรอะเงินที่เราเติม ก็ควรเอาไปพัฒนาเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นะฮะ สำหรับปัญหาดังกล่าว ทางทีมงานได้รับทราบเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการและแก้ไขให้นะคะ แอดมินต้องขออภัยในความไม่สะดวกอย่างยิ่งค่ะ ก็คือแบบเขากำลังแก้ไขนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะนานไหมนะฮะ ผมก็พิมพ์ไปว่า แล้วถ้าแก้ไขคนที่ใช้โปรจะยังกลับมาใช้ได้ไหม เพราะส่วนใหญ่เห็นคนแก้ไข เอ้ย เพราะส่วนใหญ่เห็นแก้ไขไปก็มีคนแบบแก้ patch ใหม่สำหรับโปรเพื่อมาเล่นนะฮะ ก็เหมือนยังไงอะ บางครั้งมันก็เยอะบางครั้งก็น้อยลงอะไรประมาณนี้นะฮะ ในแง่คิดของผมนะ ผมก็คิดว่าเขาแก้ไขนะฮะ แต่ว่าแก้ไขก็ยิ่งมีคนทำแบบยังไงอะแก้แพทเพื่อมาเล่นกับเกมใช้โปรอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินฟ้าใสส่งไงละ เบื้องต้น แอดมินขอเรียนว่าทางตัวเกมนั้นมีระบบ Sync Code ร่วมกับโปรแกรมอื่นๆในการระงับ ไอ ดี ของผู้เล่นที่มีการใช้โปรแกรมช่วยเล่นค่ะ โดยสำหรับระบบนั้นบางทีอาจจะมีการ delay หรือหากระบบ <coughs> ตรวจสอบพบอาจจะทำการแบน ไอ ดี ย้อนหลัง อ๋อ ก็ประมาณว่ายังไงอ่ะ อาจจะแบบที่เห็นเล่นโปรก็คือแบบมัน delay ไง อาจจะมันตรวจสอบได้แล้ว แต่ว่าอาจจะไปแบนหนึ่งวันหลังจากที่เขาเล่นโปรแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าทีมงานกำลังคงน่าจะดำเนินงานอยู่นะฮะ ก็ยังไม่น่านิ่งนอนใจอะไร เพราะว่ามีประกาศด้วยนะฮะ ดูแบบ นี่ฮะ ออกกฎเหล็ก นี่ point blank Garena นะฮะ ออกกฎเหล็กแบนจริงจัง แบนจับจริงนะฮะ เมื่อตรวจพบการใช้โปรแกรมช่วยเล่น นี่นี่นี่บทลงโทษนะฮะ ตามระยะเวลาครั้งแรกนู่นนี่นั่นนะฮะ และสุดท้ายนี้นะฮะสำหรับความคิดส่วนตัวของผมสำหรับที่ผมได้คุยกับ จี เอ็ม มา ผมคิดว่าเอ่อทางการยิ่งดำเนินงานไปนะฮะก็อาจจะแก้ไขได้แค่บางส่วน ไม่มีแบบหมดไปเลยหรอกนะ แต่อาจจะมีน้อยลง แต่ว่าก็ยังดีนะฮะ ก็ขอให้ดำเนินการโดยเร็วแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้ครับ ใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วย บ๊ายบาย